สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงวิกฤตโควิด -19 วันนี้ผม ธนภัทร สามไถคาม อยู่ว่างๆ ก็เลย หยิบยก ค้นหาพระ ที่มีอยู่ เอามาส่องครับ ก็เผอิญเจอพระองค์หนึ่งเก็บไว้ นานแล้วไม่รู้เช่ามาจากใคร เห็นสวย ก็เลยเอามาถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆพี่ๆ และทุกท่านได้ชมนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ สมเด็จ ของวัดระฆัง หลายคนเพื่อนหลายคน ทักมาว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ตื้น นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ตื้น เขาว่าอย่างนั้น ส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ค่อย เก่งเรื่องความตื้นความลึกอะไรนักหนา แต่รู้ว่า ประมาณว่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ก็ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็ถ่ายให้ท่านดูกัน นี่ด้านหน้านะครับ พิมพ์ต่างๆชุดทรงต่าง ก็บ่งบอกเป็นของวัดระฆัง พลิกให้ดูด้านข้าง นะครับ พลิกให้ดูด้านหลัง พระองค์นี้ผ่านการใช้ด้วยการเลี่ยมจับขอบมาแล้ว ตอนหลังๆเจ้าของคงจะแกะทองไปขาย ยังเห็นร่องรอยการจับขอบทองอยู่ เนื้อแกร่งครับเนื้อแกร่ง ดูด้านข้างนะครับ ให้ชมถึงเนื้อ สมเด็จวัดระฆัง
ตุนกระเพาะไว้เยอะ
เป็นพิมพ์ใหญ่ตื้น พบเห็นน้อยนะครับพิมพ์นี้
ว่า
ชัดเจนนะครับ ท่าน ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับสวยไม่สวย ถูกใจไม่ถูกใจ ไม่ว่ากันครับ ถือว่าร่วมศึกษาด้วยกัน ผมมีพระดีๆสวยๆ ได้มาแล้วก็จะมาถ่ายวิดีโอไลฟ์ให้ท่านชมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับผมธนภัทร สามใจคาม ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ตื้น เอามาให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่ง ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาแล้วครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับ ก็มีของ มาใหม่ๆมาถ่ายให้ท่านดูท่านก็ได้รับชม ไม่พลาดนะครับ โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ